สมุนไพรสะเดา ช่วยดีท็อกตับ ใช้ดื่มน้ำต้มจากใบสะเดา ช่วยดีท็อกตับ เป็นยาบำรุงธาตุ ทำให้เจริญอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ช่วยดูแลตับ ของขม สะเดาหรือมะระช่วยดูแลตับ ใช้ดีท็อกตับ ดีมากๆเลยค่ะ ประโยชน์เยอะ เพื่อนๆหามาทานนะคะ แต่ถ้าเป็นโรคไตห้ามทาน สวัสดีค่ะ